มือใหม่เข้าใจบ้านสวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคย วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับ สิบ วิธีทำให้บ้านเย็นกันครับ ในขณะที่ประเทศไทยของเรากำลังเดินทางเข้าสู่หน้าร้อน เชื่อว่าหลายๆคนคงมีการวางแผนและคิดหาวิธีในการคลายความร้อนกันไว้แล้ว แต่ถ้าบ้านร้อนล่ะครับ คุณจะใช้วิธีอะไรที่จะช่วยลดอุณหภูมิในบ้านของคุณ ให้เย็นสดชื่นได้ตลอดทั้งวัน วันนี้เราจึงนำ สิบ วิธีทำให้บ้านเย็นแบบง่ายๆ แถมประหยัดค่าใช้จ่ายอีกด้วยมาฝากกันครับ หนึ่ง เริ่มต้นจากการวางแผนผังบ้าน การทำให้บ้านเย็นสามารถเริ่มต้นทำได้ตั้งแต่ช่วงออกแบบบ้าน วิธีนี้ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญอย่างมากเลยทีเดียว เพราะว่าเป็นวิธีที่ได้ผลดี และยังทำให้คุณไม่ต้องมากังวลกับปัญหาบ้านร้อนภายหลังให้วุ่นวายอีกด้วย วิธีทำก็ง่ายๆ เพียงแค่คุณต้องสำรวจทิศทางของลม ทิศทางที่แดดส่อง โดยสำรวจให้ครบทุกช่วงเวลาของวัน เพื่อตรวจสอบให้แน่ใจว่าทิศทางของลมและแดดจะเป็นเช่นไร ในบริเวณบ้านของคุณที่จะสร้าง สอง เลือกใช้วัสดุทำบ้านที่ช่วยกันความร้อน การเลือกวัสดุทำบ้านก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่มีผลต่ออุณหภูมิภายในบ้าน การเลือกวัสดุที่กันความร้อนได้ดี ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ช่วยทำให้บ้านเย็นขึ้นได้ ดังนั้นเมื่อคุณจะสร้างบ้านหรือซื้อบ้านสักหลัง ก็อย่าลืมนึกถึงวัสดุดังต่อไปนี้ฉนวนกันความร้อน หลังคาบ้านควรติดตั้งฉนวนกันความร้อน ซึ่งมีน้ำหนักเบา มีหน้าที่ดูดซับความร้อน และช่วยป้องกันความร้อนจากหลังคามาสู่ตัวบ้าน เป็นวิธีที่ทำให้บ้านเย็นได้ แต่สิ่งสำคัญที่ต้องพิจารณาอีกอย่างหนึ่งก็คือ ฉนวนบางตัวมีคุณสมบัติไวไฟ หากเลือกใช้ไม่ดี อาจเป็นอันตรายต่อตัวบ้าน อย่างเหตุไฟไหม้และไฟลัดวงจรในภายภาคหน้า ผนังบ้านเลือกใช้วัสดุผนังบ้านเช่น อิฐมวลเบา ซึ่งมีประสิทธิภาพสูงในการกันความร้อน เพราะตัวอิฐมวลเบานั้นมีฟองอากาศแทรกอยู่ จึงทำให้ป้องกันความร้อน เป็นวิธีทำให้บ้านเย็นได้อย่างดี หรือการใช้ระแนงที่ช่วยทำให้บ้านดูโปร่งโล่งสบาย ระบายอากาศได้ดี ช่วยป้องกันบ้านไม่ให้โดนแสงแดดได้โดยตรง ข้อดีของผนังระแนงไม่เพียงแต่ช่วยลดความร้อน ป้องกันแสงแดด แต่ยังช่วยให้ความสวยงามกับตัวบ้านของคุณได้อีกด้วย สาม เลือกใช้สีทาบ้านที่ให้ความรู้สึกเย็นสบายการเลือกสีทาบ้านก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ทำให้บ้านของคุณเย็นขึ้นได้ อย่างที่รู้กันว่าสีก็มีทั้งโทนร้อนและโทนเย็น แน่นอนว่าสีที่จะเป็นนวัตกรรมทำให้บ้านเย็นต้องเป็นสีโทนเย็นอย่างแน่นอน ซึ่งก็จะมีสียอดนิยมอย่างโทนสีเขียวหรือสีฟ้า หรืออาจจะเลือกเป็นโทนสีอื่นก็ได้ แต่ก็ต้องเป็นสีอ่อนๆไม่เข้มเกินไป เช่น สีเหลืองอ่อน สีส้มอ่อน หากจะมั่นใจว่าสีที่คุณเลือกนั้นกันความร้อนได้อย่างแท้จริง ในปัจจุบันก็จะมีนวัตกรรมสีกันความร้อน ที่มีสารที่เป็นฉนวนกันความร้อนอยู่มีประสิทธิภาพในการสะท้อนความร้อนสูง การเลือกสีบ้านที่ถูกต้อง นอกจากจะช่วยทำให้คุณผ่อนคลายและสบายตาแล้ว ยังช่วยให้บ้านเย็นขึ้นไปอีกระดับ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งวิธีที่ทำให้บ้านเย็นแบบง่ายๆ ที่ใครๆก็ทำได้ สี่ ระบายอากาศภายในบ้านอย่างสม่ำเสมอ เมื่ออากาศภายในบ้านร้อน การระบายอากาศภายในบ้านก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะช่วยปรับอุณหภูมิภายในบ้านให้เย็นลงได้ คุณควรจะทำการระบายอากาศภายในบ้านอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยให้อากาศถ่ายเทได้สะดวก เติมอากาศใหม่เข้าไปในบ้านบ้าง เพื่อลดความอับภายในบ้านได้อย่างดี ส่วนนวัตกรรมที่ช่วยระบายอากาศร้อนภายในทำให้บ้านเย็นขึ้นได้ ก็ได้แก่ พัดลมระบายอากาศที่หลายๆบ้านนิยมติดกัน เพราะหาซื้อง่ายราคาไม่แพงและช่วยลดอุณหภูมิได้ ห้า ปลูกต้นไม้บริเวณรอบบ้าน ต้นไม้เป็นสิ่งที่ให้ความเย็นกับทุกพื้นที่ได้เป็นอย่างดี คนที่ต้องการความสัมผัสร่มรื่นเย็นสบาย สิ่งแรกที่คิดก็คงหนีไม่พ้นต้นไม้ แน่นอนว่าจะสังเกตได้ว่าบ้านไหนที่ไม่มีต้นไม้ หรือมีต้นไม้น้อย จะให้ความรู้สึกร้อน ไม่น่าอยู่อาศัย ดังนั้นการเติมพื้นที่สีเขียวให้กับบ้านจึงเป็นสิ่งสำคัญเพราะต้นไม้ให้ร่มเงากับบ้าน ช่วยผลิตออกซิเจน และทำให้บ้านเย็นขึ้น โดยสามารถปลูกต้นไม้รอบๆบริเวณบ้าน หากตรงไหนมีแดดส่องเยอะ ก็ลองปลูกต้นไม้ยืนต้นในบริเวณนั้นดู เพื่อลดการโดนแสงแดดโดยตรง หากคุณยังคิดไม่ออกว่าจะปลูกต้นอะไรดี มาดูกันว่ามีต้นอะไรบ้างที่น่าปลูกในบริเวณบ้าน ต้นหูกระโจง ต้นหูกระโจงเป็นต้นไม้ที่ขนาดค่อนข้างใหญ่ อายุยืน แผ่ขยายกิ่งก้านได้กว้าง ให้ความสวยงามและร่มรื่นได้เป็นอย่างดี แต่แนะนำว่าไม่ควรปลูกใกล้ตัวบ้านจนเกินไป เพราะอาจจะทำลายหน้าดินและบ้านของคุณได้ ต้นจามจุรี หากคุณมีพื้นที่บริเวณบ้านขนาดใหญ่ ต้นจามจุรีก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่านำมาปลูกในบริเวณบ้าน เพราะให้ร่มเงาและความร่มรื่นเป็นอย่างมาก ลำต้นมีขนาดใหญ่ ทนทาน เติบโตเร็ว มีดอกที่ออกเป็นช่อสวยงาม ต้นลีลาวดี ต้นลีลาวดีเป็นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่ แข็งแรง ลำต้นหนา อายุยืนยาว แผ่กิ่งก้านสาขาสวยงาม ให้ร่มเงาได้เป็นอย่างดี ทั้งดอกยังมีรูปลักษณ์สวยงามและมีกลิ่นหอมที่ผ่อนคลาย ต้นมะม่วง ไม้ผลที่นิยมปลูกกันมากในไทย ปลูกง่าย ดูแลง่าย ลำต้นสูงใหญ่ มีใบเยอะ และช่วยป้องกันแสงแดดที่สาดส่องมาอย่างตัวบ้านได้ดี แถมยังมีผลที่ทานได้อีกด้วย หก เพิ่มความเย็นสบายด้วยน้ำ ประโยชน์ของน้ำก็คือช่วยให้เราดับร้อนได้ เพราะอุณหภูมิของน้ำคือความเย็น หากบ้านใครที่มีพื้นที่ก็ลองขุดบ่อน้ำเล็กๆ ไว้ตกแต่งสวนของคุณก็ได้ หรืออาจจะติดสปริงเกอร์เอาไว้ตามจุดต่างๆภายในสวนของคุณ เพราะสิ่งนี้สามารถเป็นนวัตกรรม ทำให้บริเวณรอบบ้านเย็นขึ้นได้เช่นกัน ได้ทั้งความสวยงามและได้ประโยชน์นับว่าเป็นอีกวิธีที่ทำให้บ้านเย็นที่น่าสนใจได้ไม่น้อยเลย เจ็ด เลือกใช้ตัวช่วยเสริมป้องกันแดด เมื่อบ้านโดนแดดส่องแบบเต็มๆ จะให้ย้ายบ้านหนีแดดก็คงไม่ใช่ ลองหาตัวช่วยเสริมป้องกันแดด เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ทำให้บ้านเย็น ด้วยการให้บ้านของคุณโดนแดดน้อยลงนั่นเอง ม่านกันแดด ม่านกันแดดเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยที่สามารถลดอุณหภูมิภายในบ้านได้ แต่จุดประสงค์ของการใช้ม่านกันแดดก็มีทั้งต้องการกันแดดเพื่อลดแสงที่เข้ามาภายในบ้านกับลดความร้อน หากคุณต้องการเลือกผ้าม่านที่ช่วยกันความร้อนได้ ก็สามารถเลือกได้ทั้งแบบทึบและแบบบาง ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับประเภทของผ้าที่ใช้ทำม่าน หากเป็นแบบบางควรจะเลือกโทนสีขาว เพราะจะไม่ดูดความร้อนเหมือนม่านสีเข้ม ส่วนม่านกันแดดที่ทำมาเพื่อให้ความเย็นภายในบ้านถูกทอด้วยสีดำ และอาจจะมีการเคลือบด้วยโฟม ซึ่งช่วยดูดซับความร้อนได้เป็นอย่างดี ฟิล์มกรองแสง บ้านไหนที่มีกระจกเยอะอาจจะทำให้ตัวบ้านร้อนขึ้นได้ ซึ่งฟิล์มกรองแสงก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมชิ้นเล็กๆ ที่ทำให้บ้านเย็นขึ้นได้อย่างคาดไม่ถึง เพราะฟิล์มกรองแสงจะมีวัสดุที่เคลือบป้องกันความร้อน และป้องกันรังสีต่างๆ ทำหน้าที่ช่วยลดและกรองสิ่งเหล่านี้ไม่ให้เข้ามาในบ้านของคุณ กันสาด การติดตั้งกันสาดก็ช่วยลดการกระทบของแสงแดดกับตัวบ้านได้ระดับหนึ่ง ทำให้บ้านของคุณไม่ถูกรังสีความร้อนจากแสงอาทิตย์สาดส่องเข้ามาโดยตรง ประโยชน์ของกันสาดนอกจากกันความร้อนได้แล้ว ก็ยังช่วยกันฝนได้อีกด้วย แปด ปรับวางตำแหน่งของเฟอร์นิเจอร์ให้ดี การศึกษาทิศทางของลมนอกจากจะเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องเรียนรู้แล้ว ที่จะต้องเรียนรู้ก่อนการสร้างบ้านเพื่อให้ได้บ้านที่เย็นสบายและรับลมได้เป็นอย่างดีแล้ว เมื่อคำนึงถึงการจัดวางเฟอร์นิเจอร์ ทิศทางของลมก็เป็นส่วนสำคัญ ที่จะต้องนำไปพิจารณาทำให้บ้านเย็น ไม่ควรวางเฟอร์นิเจอร์ที่มีชิ้นใหญ่ที่ขัดขวางทิศทางของลม เพราะจะทำให้อากาศภายในบ้านไม่สามารถถ่ายเท ทำให้เกิดความรู้สึกร้อนอบอ้าว เมื่อทราบตำแหน่งของทิศทางลมแล้ว สิ่งที่ควรทำก็คือจัดตำแหน่งของเฟอร์นิเจอร์ให้สอดคล้องกับทิศทางของลมนั่นเอง เก้า การตกแต่งภายในบ้านก็สำคัญ การใช้ของตกแต่งบ้านบางอย่าง อาจจะทำให้บ้านของคุณรู้สึกร้อนขึ้นได้โดยไม่รู้ตัว หากบ้านของคุณมีพรมที่ใช้ไว้ปูพื้นเพื่อตกแต่งโดยเฉพาะ แนะนำว่าให้นำออก หากหาวิธีทำให้บ้านเย็นขึ้น เพราะพรมเหล่านี้นี่แหละที่จะทำให้อุณหภูมิภายในบ้านสูงขึ้น ส่วนของตกแต่งอื่นๆ ลองหันมาใช้วัสดุประเภทหินหรือโลหะที่มีคุณสมบัติที่เย็นมาตกแต่งบ้านดูกันครับ โดยอาจเลือกใช้กระเบื้องหินหรือเคาน์เตอร์หินที่ห้องครัวของคุณ อย่างไฟภายในบ้านก็ใช้โทน cool white เพื่อลดอุณหภูมิภายในบ้าน นอกจากนี้ลองแต่งบ้านสไตล์มินิมอลดู นำของตกแต่งที่ไม่จำเป็นออกไป จะช่วยทำให้บ้านปลอดโปร่งโล่งสบายมากยิ่งขึ้น สิบ เลือกใช้หลอดไฟ แอล อี ดี หลอดไฟก็เป็นนวัตกรรมที่ทำให้บ้านเย็นขึ้นได้ การเลือกหลอดไฟให้ถูกประเภทจะช่วยลดความร้อนภายในบ้านได้เยอะเลยทีเดียว เพราะหากใครเคยเข้าใกล้หลอดไฟแล้ว ก็จะรู้เลยว่าหลอดไฟมีการปล่อยความร้อนออกมาด้วย หากใครยังใช้หลอดไฟแบบฟลูออเรสเซนต์อยู่ ก็ลองปรับเปลี่ยนมาใช้หลอดไฟแบบ แอล อี ดี ดูกันครับ เพราะหลอด แอล อี ดี ไม่ได้ใช้ความร้อนในการสร้างพลังงาน แถมยังให้ความสว่างที่มากกว่า และประหยัดไฟได้อีกด้วย การเลือกใช้นวัตกรรมที่ทำให้บ้านเย็นขึ้นได้ที่นำมาฝากกันในครั้งนี้ เป็นวิธีทำให้บ้านเย็นที่คุณสามารถทำตามได้ ไม่ว่าจะเป็นการปลูกต้นไม้ การปรับวางตำแหน่งของเฟอร์นิเจอร์ หรือการทาสีทาบ้านที่ให้ความรู้สึกเย็นสบาย ล้วนแต่เป็นวิธีที่สามารถทำให้บ้านของคุณนั้นเย็นขึ้น ปลอดโปร่งโล่งขึ้น และเย็นสบาย สามารถพักผ่อนได้อย่างมีความสุข และช่วยลดค่าใช้จ่ายได้ในระยะยาวอีกด้วย หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อที่เราจะได้มาอัปเดตข้อมูลที่น่าสนใจให้รับชมกันต่อ และหากมีความคิดเห็นหรือข้อมูลเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างของคลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปหน้านั้นจะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องใด อย่าลืมกดติดตามและรับชมกันนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ